สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกสาวมาตัดผมนะคะ อยากจะตัดผมสั้นขี้เกียจมัดผมไปโรงเรียน พี่เขาก็มัดผมแบบเป็นจุกให้นะคะ เพราะว่าจะเอาผมเนี่ยกลับไปฝากยาย ความรู้สึกเข้าร้านตัดผมครั้งแรกตื่นเต้นมากนางบอก ตัดออกมาแล้วก็รู้สึกเสียดายแทนค่ะทุกคน ได้ทีแล้วพี่เขาก็จะเก็บผมเตรียมตัดแล้วนะคะ ช่างถามจะเอาทรงไหนก็โชว์ไปเลยค่ะ รูปนี้เลยค่ะ ตัดไปดูรูปไปกลัวจะไม่เหมือน ช่างบอกด้านหลังเสร็จแล้วเหลือเก็บรายละเอียดด้านหน้าอีกนิดนึง เสร็จแล้วพี่เขาจะใช้ไดร์เป่าผมให้แห้งนะคะ สบายเลยจะหลับแล้วหนุนโอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบคือนางนี่ชอบมาก ไม่ต้องมัดผมแล้วลุกขึ้นเสยผมไปโรงเรียนได้เลยค่ะ และนี่ก็คือทรงที่นางเลือกนะคะ ก็ถูกใจสุดๆไปเลยค่ะ